ผู้จัดการพี่น้อง นับเงิน
มื้อนี้บ่มีงานบ่ครับบ่ได้บ่ได้ไปงานโอ้ปิดวงแล้วเนาะ
เก็บเงินเลยเพราะว่าเหลือเหลือแต่วงอันวงวงหนึ่งครับ
วงใหญ่
ไง
ขอหนามได้ยัย
ให้พี่น้องบริการน้ำดื่ม
ขอบคุณค่ะ
สองแสน
จ่ายค่าหมอลำสาวน้อย
สี่สิบหนึ่งพันทอนเท่าไหร่หรอตัวเจ็ดสิบสองอยู่นี่เนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปครับ
มื้อปิดฤดูกาลลำเพลินโชว์บ่พ่อ
แม่น
นี่เป็นปิดฤดูกาลลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
การ โชว์ครับ
เพิ่นขายบัตรได้เกือบสอง
เดี๋ยวจะได้สองแสน
อ๋อ ขายบัตรได้สองแสนค่ะพี่น้อง
โรงเรียนได้ไหมได้ไหมครับ
หนุ่มโจร่วมบริจาค
มาเรามาถ่ายรูป
อืมก็มี
โจร่วมบริจาคด้วย
อืม
อ๋อบอสร่วมบริจาคนำค่ะพี่น้อง
อ่ะ
แมนค่ะ
อ่ะเอาแบบนี้เหรอโอเค
ทำหน้าที่
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะ โอ้งานผิดอันว่าคนสูงค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ผู้จัดการ
ผม
ขอบคุณนะค
รับยอดเรีย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
บร้อยแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณ
ครับเรียบร้อย
เจอ
คุณครู
ค่ะ
กันวัน
คุณครูไซส์อะไรคะคุณครู
วัน
ยี่แปด
ทำไมหน้าใสจัง
ปิดวง
ปิดปิดวงใหญ่
แมนค่ะ
เนี่ยเราเจอกันปิดวงใหญ่อี
คนจะเยอะ
ปิด
อ๋อ
กรอบ
วงใหญ่
ปิดวง
หนึ่ง
เจอกันอีกที
ใหญ่กะหม้องหม้องเก่าอยู่บ่ค่ะ
ครูไซส์อะไรคะคุณครูทำไมหน้า
แมนค่ะ
อ๋อติด
ใสจัง
โอ้คุณคุณหนาเมือกตัวนี้สอนแล้วเสียเศร้าพอได้สอนแล้วได้ครับนี่
ปิดวงใหญ่มือ หม้องเก่าเด้อค่ะพี่น้องโรงเรียนบรรยากาศดี
เพิ่งสอน
อัน
มากค่ะ
เสร็จ
หนูหน้าแหล่มากเลยคุณครูหนูหาครีมทาก็บอกขาวขึ้นมาติค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันวันที่ 28
ยี่แปดครับ
ยี่สิบแปด
แสดงว่ายี่แปดก็ปิด
ยี่สิบแปด
ที่ที่เก่า
ตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เดิม
หนุ่มโจไปคุยกับพอแล้วว่า ขอใช้ที่โรงเรียนปิดวงใหญ่
แต่ว่าสนามดีมากเลย
ขอแค่ให้ฝนไม่ตกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ดีดี
มีหม้องจอดรถบรรยากาศก็
อุ้ยวันวันนั้นเนี่ยแบบลุ้น
โชคดีมาก
ดี
มาก ใช่ค่ะ
แต่พอมีแต่ลม
ดีดีแต่ฝนบ่ตกเนาะ
แมน
ขนลุกเบิ่งคนขี้ลุกพี่น้อง
คนลูกข้างพี่น้องแบบ
มื้อนั้นแต่ตั้งแต่มื้อนั้นบ่ตกเด้เนาะอัน
แม่นค่ะ
คือแบบตกรอบ
ฝน
มาตกก่อนมาตกก่อนวันหนึ่ง
รอบรอบหมด
วันหนึ่ง
มาวันหลัง
ตกทุกวัน
ตกแรงมาก
ไม่ตก
เลยครับ ก่อนหน้านั้นทุกวัน
ตกทุกวัน
ตกทุกวัน
อืม
แสดงของคนดี
ลุ้นทุกวัน
ของคนดีอีหลี
พอโจแล้วบายบาย อันก็มู
ใครออกเพิ่นดีครับ
เนี่ย ใครออกดีครับ
เออใครอ่อดีค่ะ
พอแม่ว่า
ก็ออกไปแก้บนไป
คน
ตายตกแต่แท้
คนก็คนก็หลายอยู่เด้ คนเต็มอยู่
เยอะฮะเกือบสามพันนั่นแหละขายบัตร
ก็ สามพันได้อยู่
รอดูวง
หน้างานได้สองแสนกว่าบัตร
บัด
อืม
บัตรแข่งได้แปดแปดหมื่นกว่าครับ บัตรแข่งเขา
อืม
อืม
ขายกัน
ระระยะเวลามันหน่อยโพด
บ่ ราคามันหน่อยไหมครับ อืม แล้วคนก็แบบว่า
กระชั้นชิดด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเมืองกอนเดอร์ฝนจิตกบวงเพราะฝนมันตก
อ่า
ตก
ต่อกัน
เออ
ทุกวัน
หลายวันนะ
ฝนเนาะ
โรงเรียน
ตก
ครับเพิ่น
มันแพงตกทุกวัน
จริง
เพิ่นก็เลยบ่กล้าสิไปซื้อบัตรแข่งบัดนี้คุณครูก็ออกขายตั้งแต่หลังเลิกเรียนจังซี่ก็วันเสาร์ไหมครับ
ทีนี้ ทีนี้น่ะ
มันบ่ได้มีเวลา
เปิดวงเปิดวงน่ะยังไงคนก็เยอะ
คุณครูจัดเองเลย
แม่นเปิดวงคน
จัดการ
เปิด
สิหลายบัดนี้
จัดเอง
เปิดวง
พี่น้อง
หา
เปิดวงจัดเลยคนเยอะ
เปิดวงบันนี้เด้อค่ะ
หาทุนนี่แหละครับ ไปสร้างประลัมพิธีครับ
อืม
กับจ้างคุณครูอัตราจ้าง
อืม
อ่า
ครับพอดีว่าโรงเรียนบ้านแพงเราจะเป็นเจ้าภาพกีฬาปีนี้ครับ แต่ยังไม่มีอาลานพิธี
อืม
ก็เลย
สุดยอด
ขอคุยกับหนุ่มโจว่าให้มาลงเพื่อโรงเรียนจะได้แบบได้เงินมาพัฒนาหน่อยอะไรเงี้ยครับหนุ่มโจก็ร่วมบริจาคกับทางโรงเรียนไปหนึ่งแสน
เพราะว่าเพราะว่าบอลแล้วก็เลี่ยนอยู่หันให้เนาะครับ
ๆค่ะแมน
บาท
ป๊า
ค่ะ
อู้
ดแสนหนึ่ง
ป๊าดบอสบริจาคแสนหนึ่งค่ะพี่น้อง
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งสุดยอด คอยดูวงใหญ่ คนจะเยอะ
ครับ
เยอะมาก
โอ้ยอยากไปซอยเพิ่นได้มา
อืม ไปครับ
บริจาคเหรอ
บอไปซอยเพิ่นเก็บบัตร
ไป
โอ้ย ก็จะไปเก็บบัตรมึงไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวบอ
ผู้จัดการเริ่มแล้วค่ะทุกคน
วันนี้เพิ่นสิเพิ่นเก็บเอาเมิดครับรอบนี้ ให้ใช้แค่สถานที่โรงเรียน
อ่า
อืม
ครับ
อืม
กับ
อืม
นี่แหละที่คุยกันคร่าวๆวันนั้นกับท่านผอเพิ่นว่าบรรยากาศมันดี
ครับผมครับผม แมน
ครับขอแต่ว่า
แมนค่ะ
พื้นที่มันก็โอ
ฝนบ่ตก
แมนครับ
เคว่าแตะบดฝนบ่ตกค่ะ
กว้างกว้างพร้อม
แมนบ่ค่ะ
แนวต่าง
ห้องน้ำ
ที่จอดรถก็
แนวนอนนี่คือยังมันยาวทอกัน
เยอะเนาะ
แมน ห้องน้องห้องน้ำก็สะดวกสบาย
เพิ่นเว้าอยู่ว่ามื้อนั้นสิตีสังกะสีออกกว้างกว่าเก่า
อ่า
ครับ อาจจะอาจจะล้อมรอบ
หลังเวทีหม้องจอดรถศิลปินหม้องจอด
น่าจะใช้สนามทั้งหมดของ
ใช่
รถคนเบิ่ง
โรงเรียน เพราะว่าสนามใหญ่จริงเพราะพื้นที่ตรงนั้นประมาณ
ก็ดีค่ะพี่น้อง
79 ไร่
ป๊า
อ่า
ค่ะ
อืม
ด
แต่ว่ามันมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่แต่เรายังแบบยังสร้างอะไรได้ไม่ครบดูสิค่ะยังขาดอีกหลายอย่างค่ะ
เดี๋ยวก็ซอยซอยกันไป
ก็ต้อง แมนค่ะ ซอยๆกันไป
เดี๋ยวบอสโจแล้วก็เฮ็ดให้ไอ้นี่ดอกบ่ยากนะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ครับ
แม่น
ใช่
บรรยากาศดีมาก
ล่มนี่มา
บรรยากาศก็
นะครับ
เบิดแต่บ่มีฝนนี่ไหม
ดี
เนี่ย
ล่มนี่มาเบิด
มันตกรอบคางเบิดเด้อค่ะไฟดับพร้อม
สารคามร้อยเอ็ด
ตกหมด
ขอนแก่นตกหมดเลยนะวันนั้นน่ะ FC ทักมาโอ๊ยไปไม่ได้หรอกฝนตก
ไม่ตกเฉพาะบ้านแพง
อืม
ใช่ไม่ตก
ไฟดับด้วย
มื้อนั้นจนได้เตรียมตัวเก็บชุดเก็บหยัง
แต่บ้านแพงปกติตกทุกวัน
ใช่
พี่น้องย้านฝนตก
แต่บันแพงบ่ตก
หาอันทุ่มหนึ่งหกโมงแรงทุ่มหนึ่งนี่เอาแล้วฝน
ตกสู้เมื่อ
สี่โมงตกทุกมื้อ
หมดตัวซื้อไฟดับฟอง
แม่
อืม
วันงานไฟดับด้วย
แม่น
อย่าว่าบันแพงไฟดับเถอะฝนบ่ให้ตกลมมาซื้อไฟกระดับแล้ว
ดับดีดี เนี่ย รู้มาเสือไฟดับแล้วเพื่อน
เอาขอบคุณครับผม
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ครับ
โอ้ยค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
เจอกันวันที่ยี่สิบแปดครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เจอกันวงใหญ่ค่ะ
เยอะ วงใหญ่ต่อค่ะพี่น้อง
เข้ากลุ่มปิดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
มีโตเกียวอีกใช่ไหม
ครับ
โตเกียวมิวสิก
โตเกียวมิวสิกอีก
โตเกียวมาอีก
มาอีกครับผม
บัดนี้คุณครูกับสีได้มวนแล้วบัดนี้
โตเกียวมิวสิก
มวน
ขายบัตรจนหน้ามืด
คุณครูเต้นอาหารอย่างเดียวเลย
เออ
คุณครูสิไปปูนอาหารอย่างเดียวเลย
เอ
เอาขอบคุณ
โตเกียวมาอีก
อ
ครับผม
ผู้ขายบัตรอันจนหน้ามืดเมื่อนั้น
ขายบัตรตีสองคนยังไม่หยุดเลย
เออ
ครับ
ป้าตีสองคนยังเข้าอีก
คนมาเบิ่งป๋อมแปมพอคนมาดูป๋อมแปม
เนาะ
แต่ที่ผลเนาะเฮ้ย
ตีสองหลักขึ้นล่ำพอดีเนาะ
งั้นแล้ว เอ้าพ่อเต้ของกูจะของตำรวจ
โอ้ย
ไม่มีใครย้องเราก็ต้องย้องตัวเองเราเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง
มาเก็บออกได้หัวอ่ะขอบกันครับ ขอบคุณครับผม
โอ้
อย่าย่าอย่าลงมีจังวะ
ย
เก็บไปเด้อเงินน่ะเมื่อจะมานั่งบอสกูนี่ กูนั่งอยู่เบิดมือ
เสียผ้าตากไปฝนมากก็เลยว่าผู้เล่าตากผ้าผู้ใดว่าอยู่หน้าห้องเฮาว่าซั่น
เออดีแล้วล่ะเก็บเสื้อผ้าให้นะ
แห้งบักคักแห้งบักผ้า
แฮงบักคักว่าแม่นอันนั้น
หลังหอพักนี้ผ้าพอดฝ่าพักสู้ตลอดเลย มีมือนี่เหรอพ่อผ้ามือนั้นพาลูกกกไปกกใดผู้สะเทือนผ้าดีดีแถวนั้น พี่น้องคะเอามันได้จักนาทีแล้วนี่
นี่ครบละ
สิครบแล้วบ่หนูสิตัดก่อนนี่หนูสิตัดก่อน
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ。